สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบของ Key Season ยี่สิบห้า ครับทุกคน ซึ่งใน map แบบนี้ครับ เป็น map ที่เกี่ยวกับวันน่ากลัวน่ากลัววันหนึ่ง ซึ่งคือวันฮาโลวีนนั่นเอง ชุดที่ผมใส่นี่คือชุดแม่มดนะทุกคนนะอ่าเห็นปะ เหมือนแม่มดมากเอาจริง ซึ่งผมมาตรีมแบบฮาโลวีนครับทุกคน ใน map แบบนี้ครับก็เกี่ยวกับความสยองขวัญด้วยกัน ซึ่งเขาจะต้องทำการหากุญแจอ่า Key Season ยี่สิบห้า นะ ซึ่ง map นี้มีชื่อว่าสิซึ่งเขาจะต้องทำการหากุญแจ เพื่อที่จะหลบหนีออกจากเขาวงกตแห่งหนึ่งครับ ซึ่งตัวที่สิมาไล่ล่าเฮาเลยก็คือตัวฆาตกรตัวตลกนะฮะทุกคนนะ อ่า ก็ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนนะในเทศกาลช่วงนี้ครับก็คือวันฮาโลวีนครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปลุยกันเลยยูฮูอุ้ยหมวกรุดหมวกรุด ไปก่อนจะไปลุยครับผม ดูโต๊ะนี้สิ ว้าว นี่มัน มีเทียน มีฟักทอง ซึ่งวันฮาโลวีนครับทุกคนเป็นตำนานของชาวไอริชนะ ที่เชื่อกันว่าเป็นมือผีออกครับผมอ่าประมาณนี้ครับ นี่เลยทางเขาครับผมโอ้ยน่ากลัวมากเลยทางเข้าเนี่ย แต่ก็ ไม่เล่นละค่ะ ไปละค่ะกลับบ้านนอน โอ้โห สงสัยนันจะน่ากลัวมากอ้าวแต่ว่า การผจญภัยสิ้นสุดประตูปิด ปิดต่อหน้าเหรอ นี่ทุกคนเขาให้เขาเลือกการผจญภัยครับ มีหลายด่านครับไม่ว่าจะเป็นด่าน Western Town The Park ก็มี หรือด่าน Team Raw คือด่านอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเปิดแล้วเราเข้าไปดูกันเลย คุณไม่สามารถทราบได้ มีอะไรอยู่ด้านหลังประตู และนี่คือด่านอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเราอยู่ที่เลเวลห้าแล้ว โอ้โห เข้ากับธีมมากเวอร์ อุ้ยมีฟ้าผ่า แล้วนี่โอ้โห ทุกคนมิกกี้เมาส์อีกแล้ว มีผลเรื่องมิกกี้เมาส์จะบ้า ตายหาละคราวนี้ เรามีอะไรขี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงกุญแจกุญแจกุญแจโอเค ได้ไปแล้วหนึ่ง ฉันว่ารีบทำดีกว่านะตรงนี้น่ะ เอ้ยนี่มันรูปภาพอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ทุกคนตรงนี้ ปีศาจไปสี summon ออกมาตรงนี้ครับผม คิดว่านะทุกคน monster กำลังจะเข้าเข้ามา เปล่านี้เลยครับทุกคนตอนนี้ครับ อันนี้อะไรอะดูซิมีอะไรเอ้า ข้าแต่ภาคข้าแต่พูด ฮ่าฮ่าฮ่าบอกเลย ฉันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว ฉันมาสองตัวนะจ๊ะอือฮือ ทุกคนเอาลืมเบอร์ว่ามันมีมาสองตัว เดี๋ยวครั้งต่อไป ผมสิบ่พากแล้ว ผมสิตั้งใจเล่นแล้วเออ แม่งตายแล้วครับผม โอ้โห ทุกคนตายเลย นี่เฮาก็สามารถให้หมูมาชุบชีวิตเฮาได้พร้อมครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่มีใครช่วยเราเราตายแน่ๆใช่ไหมเนี่ย ต้องมี Robux นะทุกคนนะ เฮ้ยหมูอีกคนหนึ่งก็กำลังจะเสียชีวิตครับผม โอ้ my gosh ใครก็ได้ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยฉัน ช่วยฉัน ช่วยฉัน ช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้โห มันไม่ช่วยเลยเหรอ จื้อตอนนี้นะเพื่อนเรากำลังช่วยเราอยู่ใช่ไหมหรือเราตายแล้ว โอ้โห ตายครับผมคือแต่ขนาดมูเฮาก็ สิลอยล้อบ่ลอยล้อนะตอนนี้นะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ครับมูเฮาชุบชีวิตเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยูฮูกลับมามีชีวิตอีกครั้งและเรา หาครบแล้วใช่ไหมทุกคน หาครบแล้ว มา ออกครับผมอือ ไม่ได้กินฉันหรอกค่ะ ยูฮูรอดตายเพราะเพื่อน เออ เป็นจังไงครับผม ถือว่าเล่นห่วยมากนะฮะทุกคน เอาละ ไป กลับไปที่ล็อบบี้เหมือนเดิมครับผม แล้วเราก็สิพาทุกคนมากินอาหารพักผ่อนกันก่อนครับ อ่า ประมาณนี้นะทุกคนนะ เห็นปะเราก็สิกินแบบแซ่บๆนี่เลยของหวานเขาครับผม เอาละครับทุกคน อันนี้ก็สามารถแสดงภาพได้นะทุกคนนะ ภาพว่าหมู่เฮาเนี่ยคนที่เหลือเนี่ยเป็นจังไดประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับหมู่เฮาก็กำลังพยายามที่สิหาทางออกกัน แล้วคนนี้ครับทุกคนเป็นตัวสัตว์ประหลาดครับ ชื่อว่ารัสฮาวนะฮะทุกคนนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแม่มดครับผม เออ ประมาณนี้ครับ ที่ว่าม่วนอยู่นะทุกคนนะสำหรับแมปแบบนี้ครับผมอ่า มีเป็นแบบเออเป็นความแบบฮาโลวีนนะทุกคนเห็นปะเออประมาณนี้นะทุกคน โอเคมา อยากเล่นอีกแล้วอ่ะทุกคนมันมีทีแล้วตอนเนี้ย อ๋อเล่นไม่ได้แล้วนะทุกคนก็คือขันเขาจบไปแล้วก็จบไปเลยเห็นปะ หรือยังไงอ่ะคืออีดี เอาละครับทุกคนมาเลือกกันเลยดีกว่า เราอยากได้ด่านนี้อ่ะทุกคนขันเขากดปุ๊บโมเขาสิ summon เลยว่าเขาสิเลือกด่านไหนอุ้ยทุกคนเขาสู่เสียงขาหมากก็เลยอ่ะเขาเลือกด้านมองเอ่อมองฟังเนี่ยกันเบิดเลยทุกคนโอ้ยไม่ก็จะเอาด่านนั้นเหรอทุกคน โอเคงั้นตกลงไป วันไรวันไร้น้ำหนัก วันไร้น้ำหนักเหรอ ยู บางครั้งการกระโดดจากที่สูงก็เป็นอะไรอ่านไม่ทัน เอาละครับทุกคนมาจุดจุดนี้กันครับผมเห็นปุ๊บกดกุญแจปั๊บเลยตอนนี้กดได้ไป กดได้ไปกดได้ไปพร้อมเลยได้นี่ โอเคกดได้แล้วครับผมในครั้งนี้ครับผมขอว่าพาครับผมอ่าเงียบๆเลยตอนนี้ ในวันไร้น้ำหนักเออเป็นก็ยังแมปพอมาเลยวันไร้น้ำหนักเวลาเขากระโดดปุ๊บบ่มีน้ำหนักเลยครับทุกคนเหมือนเขาอยู่เทิงเอ่อดวงดวงจันทร์นะทุกคนนะดาวอังคารมันยังเบิ่งนั่น ตอนนี้ครับเขาต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าหมอที่เขาเรียนเนี่ยเป็นบ้านบอลครับผมเหมือนที่เป็นสวนสนุกนะประมาณนี้ครับ ฉันคิดว่าทางนั้นแน่นอนหากุญแจก่อนเลยทางนั้นน่ะฉันไปละฉันคิดว่าประตูนี้แน่นอนนะอ่ะลองดูอุ้ยทุกคนก็ต้องเอากุญแจมาปลดล็อกนี่เห็นบ่ ประตูอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเห็นดิเห็นดิ โอเค ก็คือเขาต้องเอากุญแจมากดประตูมองนี่ มันเหลือจะประตูอ่ะ ประตูคือประตูอย่างวะ ประตูมันก็ไม่ได้มีอย่างเลยครับทุกคน เหมือนเป็นประตูเอ่อหลอกๆซื่อๆนะ สิ่งที่เขาต้องเห็นคือหากุญแจครับทุกคน เอาละมา กุญแจมันต้องอยู่บริเวณสนามนี้แน่นอนนะทุกคนนะ ลองดูกันเลย ฉันว่ามันต้องอยู่บริเวณนี้ ไอ้พวกนี้มันคิดเอากุญแจไปเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ <laughs> เฮ้ยเสียงใคร บอกไปนะแกจะคิดจะทำอะไรพวกเรา ไม่มีทางให้พวกนายทำอะไรแบบนี้หรอกนะฉันจะหากุญแจให้มันครบแล้วฉันจะรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นตัวประหลาดเลยนะฮะทุกคน ผมคิดว่าบางที่มันอาจจะหลีอยู่ในนี้ก็ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ที่แน่เห็นอย่างแวบๆนี่ครับทุกคน นี่นี่นี่เจอแล้ว โอเค ก็จะเป็นต้องว่าเอากุญแจนี้ไปปลดประตูฝั่งใดนะทุกคนนะ เขากดได้ทุกประตูเลย นี่ เดี๋ยวนะ เปิดประตูทุกมองแต่ละมองมันก็พอตัวประหลาดออกมาเป็นบ่นี่ เฮ้ย อ่าฮ่า ไอ้โง่ นึกว่าประตูจะออกทางออกที่ไหนล่ะสิท่าฮ่าแท้ประตูผีโอ้ my god นี่ไงมันกำลัง summon ออกมา ไม่เชื่อดู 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 เฮ้ยทางไหนทางไหน โอ้โหนั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยไปดิไปดิรอยเหี้ยอะไรโอ้โห มันมาสองตัวไอ้เหี้ยถ้ากูตายแล้วเอ้ยเหี้ย ไปไปไปกระโดดเลย ตอนนี้กระโดดย้ำๆมีเพื่อนเรากำลังเสียชีวิต แล้วมึงไม่คิดจะให้โอกาสฉันเลยอย่างนั้นเหรอ จัดการเพื่อนจัดก่อน โอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ย แม่งแต่ละคนแต่ละคน ในประตูทางออกนี่ไงประตูทางออกยูฮู โอ้โหดีออกมาเลยนะครับผม ก็สิรอด บอกได้ว่าลุ้นระทึกมากครับผม โอ้สุดยอด และนี่คือ ฟักทองรูปผี น่ากลัวอยู่นะทุกคนจริงๆเออ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ map map นี้นะทุกคนนะม่วนอยู่ครับทุกคนมีหลายด่านให้เข้าแบบได้เลือก คันด้านใดผู้เล่นเลือกเสียงข้างมาก ด้านนั้นก็สิ rerun ได้เล่นเลย ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็น map map หนึ่งในช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ลองมาเล่นเบิ่งครับทุกคนม่วนอยู่มากๆเลย เป็นการแบบว่าเก็บกุญแจเพื่อที่จะไปเปิดประตูในแต่ละประตูครับ ประตูในแต่ละประตูเนี่ยมันสิมีตัวประหลาดออกมาเราต้องเบิ่งแล้วก็ระวังดีๆ และที่นี่คันมันครบหรือจั่งใดก็แล้วแต่มันสิมีประตูทางออกให้เราฟ้าวออกไปเลยประมาณนี้ครับ เป็นการลุ้นระทึกมากๆ แล้วก็มีความแบบแบบเออ หากุญแจกุญนั่นกุญนี่นะทุกคนนะ เพิ่มความลุ้นระทึกแล้วก็หวาดเสียวครับ เอาเป็นว่าในครั้งนี้เดี๋ยวพอก่อนกันแล้วกันนะทุกคนนะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับวันฮาโลวีนปีหน้ามาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเราจะเอาเกมไหนลงอีกก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย